หลังจาก Samsung Galaxy A ห้าหก แล้วก็ A สามหก เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายไปแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะถามถึงตัวเล็กที่ราคาประหยัดลงมาหน่อยอย่าง Samsung Galaxy A สองหก ครับ ซึ่งคือเครื่องนี้แหละที่มีอยู่ในมือของเราแล้วนะครับ คือต้องบอกว่าตอนแรกที่ได้ไปลองสัมผัสตัวเครื่องครับ เอาจริงคือดีไซน์หน้าตาก็คือมาแบบตระกูลรุ่นพี่เลย ทั้งการออกแบบเฟรมตัวเครื่อง และก็ส่วนของโมดูลกล้อง และพอได้ลองใช้งานจริงนะครับ มีเซอร์ไพรส์หลายจุดเลยทีเดียวครับ อย่างแรกคือตัวหน้าจอที่เป็น Super AMOLED นะครับ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่งความเร็วแรงตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากชิปเซ็ตที่หยิบเอาชิปของ Samsung Galaxy A ห้าสี่ นะครับ มาใส่ใน A สองหก ตัวนี้ ทำให้ตอนที่เรา test เกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี เปิดกราฟิกสูงได้ frame rate หกสิบ นิ่ง ๆ เลย อัดหน้าจอไปพร้อมกันก็ได้ พับ จี เองก็สามารถจะเปิดโหมดลื่นไหลพร้อมกับ frame rate แบบ Extreme ไหนจะมาพร้อมกับกล้องวิดีโอ 4K และก็ยังรองรับมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด ทนน้ำทนฝุ่นเป็นครั้งแรกของ Samsung Galaxy เอ สอง Series ด้วยนะครับ บอกเลยว่ารอบนี้ Samsung Galaxy A สองหก เรียกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มมาก ๆ ในช่วงราคา หนึ่งหมื่น บาท นี่ยังไม่นับเรื่อง เอ ไอ นะครับ แล้วก็การันตีอัปเดตใช้งานได้ยาวๆถึง หก ปี หก ปี สบายดีนะครับ พัดดรอยแซนครับสำหรับ Samsung Galaxy A นะครับ ต้องบอกว่าในแต่ละปีที่ผ่านไปเนี่ย มันมีการอัปเกรดทั้งเรื่องของสเปค และก็ความสามารถลูกเล่นเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ และในครั้งนี้ครับ เอาจริงแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของ Samsung Galaxy รหัสพวกแบบ A เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เรามักจะเห็นว่าสเปคเนี่ยมันจะเป็นแค่รุ่นเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับกลายเป็นว่ากับ Samsung Galaxy A สองหก 5G ตัวนี้นะครับ จัดสเปคมาหลาย ๆ อย่างเทียบชนกับตัวของ Galaxy A สามหก แล้วก็ ห้าหก ที่เพิ่งเปิดตัวแล้วก็วางขายไปได้เลยนะครับ หรือจะอธิบายว่ามันขยับขึ้นมาจากการเป็นแค่สมาร์ทโฟนสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานนะครับ กลายเป็นรุ่นที่สามารถซื้อเอาไปใช้ต่อเนื่องได้ยาวหลายปีแล้ว ลองมาไล่ดูไปตั้งแต่ส่วนของตัวจอภาพนะฮะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอไซส์ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว แล้วก็ได้เป็นจอ Super AMOLED ความละเอียด Full เอช ดี Plus ครับ ไม่ได้มาเป็น H ดง เอช ดี แล้วนะ เป็น Full เอช ดี Plus เลย พร้อมกับ refresh rate ที่ลื่นไหลระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ เนี่ยครับ เห็นได้เลยนะครับว่าลื่นไปหมดนะครับ เนียนๆเลยนะครับ เปิดแอปเปิดหน้าต่างสลับแอปไปมาก็เนียนตา แถมตัว panel จอครับยังมีโหมด High Brightness ที่สว่างสูงสุด เวลาออกไปกลางแจ้งเจอแดดนะครับ ถึง หนึ่งพัน nit ครับ ยิ่งช่วงนี้ครับ เข้าเดือนเมษาพฤษภาแล้วนะครับ แดดร้อนนะครับ แดดจัดๆเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลว่าตัวของหน้าจอ A สองหก จะสู้แสงไม่ไหวนะครับ นี่รวมถึงเผื่อใครที่แบบว่าซื้อไปใช้งานเป็นกลุ่มไรเดอร์ก็สามารถดูรุ่นนี้นะครับเป็นตัวเลือกเพิ่มได้ ถ้าเกิดต้องการจอที่สู้แสงหน่อย แถมในเรื่องความทนทานครับ รอบนี้ตัวกระจกหน้าจอเนี่ย Samsung หยิบเอา Gorilla Glass Victus มาใช้บน A สองหก เลยนะครับ เฮ้ย คือราคาแค่ประมาณหมื่นหนึ่งได้กระจกแทบจะเป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ กับตัว Victus และตะกี้ที่พูดถึงเรื่องของอ่ะเมษาพฤษภา หมายความว่า เรากำลังเข้าสู่ช่วงเทศกาลนะครับ สงกรานต์ด้วย และก็กำลังจะเข้าหน้าฝนแล้วด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นครับตัวเครื่องก็ต้องมาพร้อมกับความทนทานระดับหนึ่ง ซึ่งรอบนี้ครับ A สองหก ห้า จี ได้ตีบวกเรื่องการทดสอบครับ ทนน้ำทนฝุ่นผ่านมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด ครับ ซึ่ง หกเจ็ด อันนี้ไม่ได้กันแค่เรื่องของน้ำกระเซ็นฝนตกละอองน้ำนะครับ แต่มันทนในระดับที่สามารถทำหล่นจุ๋มลงไปในน้ำนะครับ ที่ความลึก หนึ่ง เมตร ได้ประมาณ สามสิบ นาที หยิบขึ้นมาตัวเครื่องไม่เกิดปัญหา ส่วนเรื่องของการประมวลผลและการใช้งานครับ รุ่นนี้ได้ชิปเป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เป็นชิป Octa Core ซึ่งเอาจริงแล้วเป็นชิปที่ถูกใช้งานครั้งแรกตอน Samsung Galaxy A ห้าสี่ ครับ คือถ้าเกิดเทียบกับชื่อรุ่นเนี่ย ก็หมายความว่ามันได้ชิปที่อัปเกรดขึ้นจากตระกูล เอ สอง ขยับไปใช้ชิปตระกูล เอ ห้า นะครับ และเมื่อทดสอบออกมาครับ ก็ถือว่าคะแนนเนี่ยทำได้ดีทั้งเรื่องของการ test แล้วก็ตอนที่เล่นเกม อย่างของ Geekbench นะครับทำคะแนน Single Core ไป หนึ่งพันเก้า คะแนน แล้วก็ Multi Core ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบสาม ส่วน Antutu Benchmark ครับก็ทำไป ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โดยแบ่งคะแนนของฝั่ง ซี พี ยู นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ฝั่ง จี พี ยู หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน Memory หนึ่งแสนแปดพัน แล้วก็ตัวของ ยู เอ็กซ์ นะครับที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ซึ่งจากคะแนน Benchmark ครับเราก็มาทดสอบว่าถ้าตอนเล่นเกมจริงจังเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับ อย่าง อาร์ โอ วี นะครับก็เปิดกราฟิก แล้วก็เปิด หกสิบ เฟรมด้วย ตอนที่เล่นนะครับเราก็เลือกลองบันทึกหน้าจอไปพร้อมกัน ก็ปรากฏว่าเฮ้ย frame rate เฉลี่ยนะครับ แม้ตอนบันทึกหน้าจอไปด้วยกันเนี่ยยังวิ่งประมาณ หกสิบ เลยนี่ครับในจังหวะทีมฟง teamfight นะครับตัวละครหลายตัวก็ไม่เจออาการ frame rate หล่นนะครับยังประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด อยู่ เรียกว่าทั้งเกมเนี่ยเจอแค่บางจังหวะเท่านั้นที่อาจจะมีช่วงโหลด Data หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง frame rate มันหล่นไปประมาณ ห้าสิบ แป๊บๆ แล้วก็กลับมา หกสิบ หกสิบเอ็ด เหมือนเดิม ส่วน พับ จี นะครับอันนี้เลือกเปิดกราฟิกนะครับ smooth ลื่นไหล แล้วก็จะมีตัว frame rate Extreme ขึ้นมาให้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับเรียกว่าตอนเข้าเกมไปก็ได้ frame rate ที่ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ซึ่งในระหว่างที่เล่นนะครับ ถ้าเกิดเรามีการบันทึกหน้าจอไปพร้อมกันเนี่ย ยังเจอว่ามีจังหวะที่เฟรมสะดุดเล็กน้อยนะครับ แต่ก็จะกลับมาลื่นเหมือนเดิมนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มีการไปแย่งเรื่องของตัว Memory หรือว่าการเขียนข้อมูลเนี่ย เล่นอย่างเดียวไม่ต้องอัดหน้าจอ ผมว่าลื่นๆเนียนๆสบายๆสำหรับตัวของ A สองหก ห้า จี อย่างในตอนเล่นเกมนะครับ มันก็จะมีเมนูด้านข้าง สามารถสไลด์ออกมาได้ครับ เรียกว่า Game Booster นะครับ ที่เราสามารถจะเลือกปิดการแจ้งเตือน เปิดการบันทึกหน้าจอนะครับ หรือว่าจะเป็นการเปิดหน้าต่างลอยแอปพลิเคชันที่รองรับนะครับ เผื่อบางทีต้องการจะแชทคุยกับเพื่อน หรือว่าจะเปิดเช็คข้อมูล ถ้าเกิดเล่นบางเกมที่ต้องแบบมีการดูเรื่องของ YouTube ประกอบไปด้วยระหว่างเล่นเพื่อแก้ปัญหา ก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกัน โดยตอนที่เรา test เกมนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเครื่องมันไม่ได้มีอาการอุณหภูมิเพิ่มสูงหรือว่าร้อนตรงไหนเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ารอบนี้ครับเขามีการเพิ่มในส่วนของตัวระบบระบายความร้อนที่ใหญ่กว่าเดิมประมาณ สามจุดเจ็ด เท่า เรียกว่าจากตอน A ยี่สิบห้า ครับ รอบนี้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ กับตัว Advanced Cooling System มันก็ช่วยระบายความร้อนของตัวชิปเซตนะครับทำให้เรื่องของการเล่นเกม การใช้งานนะครับ มันก็จะเสถียรมากขึ้น นิ่งมากขึ้น มาต่อที่เรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ กับชุดกล้องหลัง สาม ตัว เซ็นเซอร์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้นะครับ มาพร้อมกับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วย กล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ และตัวกล้อง macro สอง ล้านพิกเซลครับ โดยซอฟต์แวร์กล้องของ Samsung Galaxy A ยี่สิบหก ห้า จี ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเข้ามาที่โหมด Photo การถ่ายภาพเนี่ยก็จะมีระยะ Ultra Wide ที่ ศูนย์จุดห้า เท่า เซ็นเซอร์หลัก หนึ่ง เท่า และก็ระยะซูมที่เป็นการใช้ In Sensor จากตัวกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านนะครับ ซูมที่ระยะประมาณ สอง เท่านะครับ ส่วนระยะถัดไปก็คือ สี่ เท่ากับ สิบ เท่า ก็จะเป็นการใช้เรื่องของตัว Digital Zoom เข้ามาช่วยและ จากที่ลองมาก็ต้องบอกว่าตัวเซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้คือทำได้ดี ทั้งการถ่ายภาพบุคคล การเก็บเรื่องของแสงสี เรื่องของการตัดเบลอขอบฉากหลังในโหมด Portrait อันนี้ก็น่าจะมีส่วนมาจากทางฝั่งของซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วจริงๆตัวกล้องหลักเนี่ยที่ระยะซูมประมาณ สอง เท่า ก็เอามาถ่ายกึ่งกึ่ง macro ได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ภาพ macro แบบ close up ใกล้ๆหน่อย ตัวระยะโฟกัสของตัวกล้อง macro เนี่ยก็น่าจะ เข้าได้ใกล้มากกว่า เพราะถ้าเกิดเทียบจากอันนี้คือที่ผมถ่ายที่ตัวกล้องหลักมานะครับ ลองยิง สอง เท่าแล้วกึ่งๆ macro ดู มันจะเข้าได้ประมาณนี้นะครับ คือระยะโฟกัสมันเข้าไปใกล้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันจะเริ่มเบลอ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของกล้อง macro มันก็จะ close up ได้มากกว่า เห็นว่ามันเข้าไปใกล้ตัวดอกกุหลาบได้ แทบจะชิดเลย ส่วนกล้อง Ultra Wide นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับการถ่ายภาพมุมกว้าง เก็บวิวทิวทัศน์ เก็บ scenery นะครับ ดูตัวเซนเซอร์นะครับ ก็ถือว่าเก็บเรื่องของแสงละเอียดได้ดีเหมือนกัน แต่บริเวณขอบภาพก็จะเห็นว่ามีเรื่องของ distortion อยู่ประมาณหนึ่ง แล้วถ้าเกิดแสงน้อยนะครับ ตัวกล้อง Ultra Wide เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าพวก noise ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเม็ดเป็น grain มากขึ้น ในโหมดถ่ายภาพนะครับ ตัวนี้มี motion photo มาใช้งานด้วยนะครับ เผื่อใครอยากถ่ายภาพพร้อมกับคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อเอาไปใช้งานต่อ อย่างเช่นเอาไปทำเป็นแบบพวกบูมเมอแรงได้ เป็นวิดีโอสั้นๆ หรือว่าเอาไปทำพวก photo suggestion นะครับ ที่ เอ ไอ มันจะมาช่วยในเรื่องของการปรับแต่งภาพ ว่าเฮ้ยภาพนี้อยากจะให้เบลอหลังเบลอ background ไหม เหมือนกับจากภาพถ่ายปกติให้กลายเป็น portrait mode การเอาไปลบพวกแสงและเงาต่างๆนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ในตัวของ Gallery แล้วก็ยังมีตัวของ Object Eraser นะครับ เผื่อใครที่ถ่ายรูปมาแล้ว เฮ้ย ตอนนั้นลืมเช็คว่ามีของมีอะไรวางรกๆอยู่ หรือว่ามีคนเดินมา photobomb ครับ ใช้ Object Eraser ครับ แตะปุ๊บช่วยลบได้ปั๊บ เรียกว่าเป็นความสามารถด้าน เอ ไอ นะครับ ที่มีมาให้บน Samsung Galaxy A ยี่สิบหก เครื่องนี้ด้วย ส่วนกล้องวิดีโอนะครับ รุ่นนี้ตัวกล้องหลังเซ็นเซอร์หลักเนี่ยสามารถถ่าย สี่ เค สามสิบ เฟรมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ตัวเฟรมที่มันลื่นๆหน่อยเนี่ยก็ยังรองรับในส่วนของตัว Full เอช ดี หกสิบ เฟรม สามารถใช้งานได้ที่ตัวกล้องหลักเหมือนกัน ถ้าเป็นตัวกล้อง Ultra Wide นี่จะรองรับแค่ สามสิบ เฟรม Full เอช ดี เท่านั้น ส่วนตัวกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ อันนี้ เรียกว่าถ่ายมาแล้วนะครับ สีผิว skin tone จะออกแนวแบบเหลืองบางๆ แต่ว่าแดงเยอะหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นจะออกแนวอมชมพู แล้วก็ตัววิดีโอเองเนี่ยสามารถถ่ายที่ความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมได้ครับ ถ้าเป็นตัวกล้องหน้า มาถึงเรื่องของตัวระบบปฏิบัติการกันบ้างครับ อย่างที่เห็นว่าคือตอนนี้ A นะครับ ห้าหก สามหก แล้วก็ สองหก รอบนี้คือได้เป็น One ยู ไอ เจ็ด ตั้งแต่แกะกล่องครับ Android สิบห้า มาเลย เพราะฉะนั้นก็เห็นว่ามันมีส่วนตัวของ Sidebar ที่อาจจะมีพวกฟีเจอร์อย่าง เอ ไอ Search หรือพวก เอ ไอ ในการแต่งภาพนะครับ แล้วก็เรื่องของพวก Multitasking ต่างๆ เจ้า เอ สองหก ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับ แอปพลิเคชันที่เราอยากจะเปิดใช้งานพร้อมกัน จะเลือกเป็นแบ่งหน้าจอ หรือว่าจะเป็นการเปิดเป็นหน้าต่างลอย floating window ก็ได้ โดยสามารถจะเข้ามาดูนะครับในส่วนของตัว Advanced Feature นะครับเนี่ยเห็นว่านี่เลยครับฝั่งของตัว เอ ไอ ที่มีให้ใช้งานบน Galaxy A สองหก นะครับเนี่ยพวกแต่งภาพพวกฟิลเตอร์ แล้วก็ เอ ไอ Select นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Lab นะครับ อันนี้ก็สามารถจะมาเลือกเปิดให้ทุกแอปพลิเคชันนะครับ สามารถจะทำการแบ่งหน้าจอ Multi Window ได้ แล้วก็เปิดเป็นหน้าต่างลอยก็ได้ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จไวนะครับที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ส่วนดีไซน์รอบๆตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องความปลอดภัย เซ็นเซอร์สแกนนิ้วครับจะอยู่ที่ปุ่ม power นะครับ อยู่ด้านข้างตรงนี้ อันนี้เวลาลงทะเบียนนิ้วนะครับ มันจะไม่ได้เป็นการแตะแล้วปล่อยแตะแล้วปล่อยครับ เป็นเป็นการเอานิ้ววางแล้วก็บิดบิดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เซ็นเซอร์มันตรวจจับนิ้วเรานะครับ เรียกว่าทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็สแกนนิ้วปลดล็อกได้เร็วขึ้นด้วย ส่วนด้านล่างตัวเครื่องครับก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับผม ส่วนถาดซิมครับอยู่บริเวณด้านซ้ายบนของตัวเครื่องครับบริเวณนี้ แล้วก็เป็นรุ่นเดียวที่มาพร้อมกับถาดซิมแบบไฮบริดยังสามารถเติมเมมได้ โดยสเปคของตัวเครื่องนะครับที่วางขายก็จะเป็น แรม แปด กิกะไบต์ กับหน่วยความจำ สองห้าหก ครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเฮ้ยไม่พอหรอกอาจจะต้องมีการถ่ายรูปถ่ายคลิปเพิ่มเติม จากที่ลองใช้งานมาให้สรุปคร่าวๆนะครับ ผมชอบ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี ตรงที่อ่ะคุณได้หน้าจอ Full เอช ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ตัวชิป Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ เนี่ย ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่า เฮ้ย มันทำงานได้เร็วพอไหมกับ One ยู ไอ เวอร์ชันใหม่กับ Android สิบห้า กลายเป็นว่านะครับ ทั้งเรื่องของการใช้งานแบบ multitasking หรือว่าการเล่นเกม frame rate เปิดสูงได้เนี่ยก็ประทับใจครับ ส่วนนั้นก็อาจจะมาจากการที่เขามีการใส่ระบบระบายความร้อนไซส์ใหญ่เข้าไป ช่วยเรื่องอุณหภูมิของตัวเครื่องกับชิปเซ็ตก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ไหนจะตัวกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้ อัปเกรดทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด แล้วนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ และยังมีเรื่องการอัปเดต Android นะครับที่รอบนี้ขยายเป็น หก ปีด้วย ส่วนที่รู้สึกว่ามันขาดหายไปบ้างครับ ก็จะมีเรื่องของชุดกล้องไหมที่ไม่มีตัวเลนส์ telephoto แต่กับช่วงราคาประมาณนี้นะครับ มันก็อาจต้องเลือกกัน บางรุ่นก็ใส่เป็น telephoto มาให้ บางรุ่นก็ใส่เป็น ultra wide อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นตัวลำโพงครับ เพราะ A สองหก ห้า จี เนี่ยได้เป็นลำโพง mono นะครับ มีลำโพงตัวเดียว แล้วก็ตัวกล้อง macro สองล้านพิกเซลเนี่ย เอาจริงมันก็ถือว่าความละเอียดมันน้อยเกินไปนะครับ แล้วเวลาจะใช้งานเองก็ต้องมีแสงมากพอด้วย แต่ด้วยความที่รอบนี้ครับ ราคาของ Samsung Galaxy A เนี่ยทั้ง สองหก สามหก ห้าหก ถือว่าใกล้กันมากครับ อย่างตัวนี้เปิดมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ A สามหก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นก็ต้องขอเอามาเทียบกันสักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ Samsung Galaxy A สามหก นะครับ น่าจะเป็นตัวเดียวในซีรีส์ที่มีการออกแบบฝาหลังให้เป็นลักษณะเหลือบๆสีรุ้งๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีการผสมผสานหลายโทนใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นตัว A สองหก ห้า จี รอบนี้บ้านเราขายแค่สองสี คือเขียวมิ้นท์กับสีดำ หน้าตาภายนอกอาจจะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของสเปคภายในความแตกต่างเนี่ยถือว่าเยอะ เรียกว่ามีหลายจุดเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นส่วนของตัว panel หน้าจอเอาจริงแล้วสเปคจอเหมือนกัน หกจุดหกเจ็ด Super AMOLED นะครับ แต่ว่าตัว A สามหก เนี่ยคุณได้จอแบบเจาะรู ซึ่งมันก็ดูทันสมัยกว่าลักษณะจอที่เป็น U shape แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อัปเกรดเป็น Snapdragon หก Gen สาม เรียกว่ารองรับเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ลื่นไหลแล้วก็ปรับ frame rate สูงได้หลากหลายกว่าตัวของ Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ นะครับ ส่วนเรื่องของชุดกล้องครับ อันนี้จริงๆ เซ็นเซอร์หลักกับตัว Ultra Wide เนี่ยเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ A สามหก คุณได้กล้อง macro ที่ ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์เท่ากันนะครับ แต่ว่า A สามหก เนี่ยได้ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ ส่วนเรื่องของลำโพง รุ่นนี้ได้เป็นสเตอริโอครับ ตัวนี้เป็นลำโพง mono ถูกไหม แต่ว่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทางฝั่งของ A สองหก ชนะครับ ก็คือสเปคความจุเนี่ย ตัวนี้จะมาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ในขณะที่ A สามหก ครับ งงเหมือนกันว่าทำไมถึงจัดมาแค่สเปคเดียวเป็นแรมแปด หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ไม่สามารถเติมเมมได้ด้วยนะ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าต้องเลือกนะครับผม ถ้าคุณเป็นสายที่อ่านเน้นสเปค เล่นเกม ชาร์จไว แล้วก็ต้องการลำโพงที่กระหึ่มขึ้น หยิบ A สามหก ไปเลยครับ ต้องการความจุมากๆหน่อย แล้วก็แบตอึดๆนิดนึง อาจจะลองมาดูตัวของ Samsung A สองหก ห้า จี ก็ไม่ผิด เดี๋ยวมาลองเทียบข้ามรุ่นนะครับ ระหว่าง A สองหก กับตัวพี่ใหญ่ A ห้าหก กันไปเลยนะครับ ต่างกันประมาณ สามพัน บาทนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กับตัวนี้สเปคเริ่มต้นที่หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถามว่าได้อะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ ถ้าในฝั่งของตัวสเปค อ่ะ หน้าจอแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าได้จอเจาะรูกับจอ U shape ใช่ไหม แต่สเปคเป็น Full เอช ดี Plus Super AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งกล้องนะครับ ตัว Ultra Wide Sensor ดีกว่าครับ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็ตัวกล้อง macro นะครับ ความละเอียดเพิ่มเป็น ห้า ล้านพิกเซล แต่ว่าตัวนี้นะครับ ในฝั่งตัวซอฟต์แวร์กล้องเองก็จัดเต็มมากๆ เพราะว่าทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้ และถ้าเป็น เอ ห้าหก เนี่ย พวกฟีเจอร์ เอ ไอ ก็ตีบวกได้มากกว่า มี Best Face นะครับ เหมือนกับที่ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบห้า เขาเล่นกันด้วยหน้าทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะมีหน้าเหวอหลับตาอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่า Best Face เนี่ยมันถ่ายรูปแล้วก็มาปรับเปลี่ยนทีหลังได้ และยิ่งถ้าเป็นสายตัดคลิปนะครับ ตัวนี้มี Auto Trim ครับ เอ ไอ ในการช่วยตัดคลิปสั้นๆ ให้เราทำได้ง่ายๆ มากขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาเรียงคลิปนานนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดดูจากฝั่ง เอ ไอ นะครับ อันนี้คือชัดเจนเลยว่าทางฝั่ง เอ ห้าหก นั้นมีให้ใช้งานเยอะกว่า เรียกว่า เอ ห้าหก เนี่ยเป็นการตีบวกนะครับ ทั้งจากตัว เอ สองหก และ เอ สามหก นะครับขึ้นมาแบบทุกด้านเลยทีเดียวนะครับ ทั้งเรื่องของตัวกล้อง การใช้งาน แล้วก็เรื่องของ เอ ไอ ด้วยนะครับ เรียกว่าครบที่สุดใน สาม รุ่นนี้แหละ แต่ก็ต้องแลกกับราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากตัวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดดีๆเรื่องของราคาที่ต้องจ่ายเพิ่มเข้ามาครับว่าจำเป็นหรือเปล่า ขอทิ้งท้ายกันไว้นะครับสำหรับแฟนๆของตัว Galaxy A นะครับ ถ้าเกิดเฮ้ยอยากได้แค่ตัวแบบเริ่มต้นใช้งานยาวๆ อยู่ได้หลายปี เพราะว่ารอบนี้ เอ สองหก อัปเดตให้ถึง หก ปีนะครับเรื่องได้หน้าจอ Super AMOLED Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยนะครับ ที่ราคา หมื่น ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดมีใจแบบอยากจะเน้นสเปคอ่ะเน้นเล่นเกมชาร์จไวลำโพงสเตอริโอหน่อยก็ขยับขึ้นมาเป็น เอ สามหก ก็จ่ายเพิ่มแค่พันเดียวนะครับ ส่วนตัวของ เอ ห้าหก เนี่ยก็คือสำหรับคนที่ต้องการจะจัดเต็มทุกอย่าง แล้วก็เป็นแฟน Galaxy A นะครับ อยากจะแบบได้ตัวเดียวครบเลยนะครับ ช่วยตัดคลิปให้ได้ และยังมีตัวของ Best Face ครับ ช่วยในการถ่ายภาพเซลฟี่ถ่ายภาพหมู่ครับ ก็จะเป็นตัวนี้แหละ ก็จะเห็นว่าราคามันไล่มาเรื่อยๆนะครับ ยังไงซะก็ลองตัดสินใจดูว่า เฮ้ย เงินในกระเป๋า budget เราประมาณไหน รวมถึงพวกฟีเจอร์บางอย่าง เอ ไอ บางตัวจะได้ใช้งานกันหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยให้หลายคนตัดสินใจได้ว่า เฮ้ยสำหรับ Galaxy A รอบนี้ทั้ง เอ สองหก สามหก และ ห้าหก เนี่ย ควรจะเลือกตัวไหนดีนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากดูข้อมูลลึกๆของทั้ง เอ สามหก แล้วก็ ห้าหก เนี่ยสองรุ่นนี้เรามีรีวิวแยกเอาไว้แล้วนะครับ อีกคลิปหนึ่งสามารถไปดูได้นะครับ วันนี้ผมพัดกับทีมดรอยแซนนะครับ ลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ